ขอเชิญร่วมทำบุญใหญ่สร้างถนนในวัด เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ญาติโยม ได้เดินทางสัญจรสะดวกราบรื่น ผ้าป่าออนไลน์สร้างถนนคอนกรีต วัดป่ารุกขาราม ตารางเมตรละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำนวน สามพันหกร้อย ตารางเมตร รวมเป็นปัจจัย หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ประธานสร้าง หลวงปู่สมเกียรติ ชิตมาโร
นี่สภาพถนนเวลาจะเข้าถึง วัดป่ารุกขารามเวลาฝนตกเนี่ยทางจะลำบากมากเพราะเป็นดินเหนียวดินแดง สัญจรไปมาก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
หลวงปู่สมเกียรติ ชิตมาโร มีดำริให้สร้างถนนภายในวัดป่ารุกขาราม อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีเหตุการณ์รถติดหล่มเสียหายหลายครั้ง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา และบริเวณวัดก็อยู่ในชุมชนบนดอย ซึ่งห่างไกลจากถนนใหญ่มาก ทำให้ต้องเสียค่าบำรุงรักษาหลายประการ ถนนที่ใช้สัญจรเข้าวัดป่ารุกขาราม สภาพพื้นผิวเป็นดินแดง หน้าฝนผิวถนนจะเป็นดินโคลน เป็นหลุม เป็นบ่อ ทำให้การเดินทางด้วยรถ และการเดินทางด้วยเท้านั้น เป็นไปด้วยความยากลำบาก แก่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร และชาวบ้านที่ใช้สัญจรเป็นอย่างมาก หลวงปู่สมเกียรติ ชิตมาโรท่านได้พิจารณาเห็นความสำคัญเรื่องการก่อสร้างถนนเข้าวัดดังนี้ โครงการเทถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก วัดป่ารุกขาราม อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ถนนสายหลักขนาดกว้าง หก เมตร ยาว ห้าร้อย เมตร หนา สิบ เซนติเมตร พื้นที่ สามพัน ตารางเมตร สอง ถนนสายรองขนาดกว้าง สี่ เมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หนา สิบ เซนติเมตร พื้นที่ หกร้อย ตารางเมตร รวม สามพันหกร้อย ตารางเมตร ค่าก่อสร้างเฉลี่ยตารางเมตรละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งจะใช้งบประมาณค่าก่อสร้างถนนรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท การก่อสร้างได้ดำเนินการไปแล้ว เริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแต่ปัจจัยที่ได้ร่วมบุญมาจากศรัทธาญาติโยมทุกท่าน การถวายผ้าป่าเป็นการถวายออนไลน์ หากถนนสำเร็จจะมีพิธีถวายรวมกันอีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้นะคะยังไม่กำหนดวันที่แน่นอน สามารถเข้าร่วมบุญใหญ่นี้ด้วยการโอนปัจจัยผ่านบัญชี พระอาทิตย์อนากุโล บัญชีกสิกรไทย ออมทรัพย์ เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สอง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า หก สี่ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณแหววรุ่งฟ้า หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม แปด ศูนย์ หก สอง สำหรับงานบุญในครั้งนี้จะมีหยกมงคลที่ระลึกมอบให้กับศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ การดำเนินการเทถนนคอนกรีตจะพยายามให้แล้วเสร็จก่อนเข้าพรรษา เพราะช่วงนั้นฝนจะตกหนักมาก และต้องดำเนินงานให้จบทีเดียวจะได้ไม่บานปลาย เพราะที่ตั้งของวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ดังนั้นงบประมาณในการก่อสร้างรวมไปถึงค่าวัสดุอุปกรณ์มีราคาที่สูงกว่าปกติ ในการสร้างถนนภายในวัดนี้มีประโยชน์และอานิสงส์สูงมากนะคะ เพราะยังประโยชน์แก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร แม่ชีรวมไปถึงชาวบ้านได้สัญจรไปมาโดยสะดวกราบรื่น ในการสร้างถนนครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ได้นานหลายสิบปี อานิสงส์แห่งการทำบุญใหญ่สร้างถนนเข้าวัด หนึ่ง ส่งผลให้ไม่ว่าเราจะนึกถึงสิ่งใด ก็จะทำให้สำเร็จโดยเร็วฉับพลัน สอง สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต ประกอบการค้าขายก็เจริญก้าวหน้า สาม ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย สี่ จิตใจของเราจะหนักแน่น จะไม่ท้อแท้ ไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดๆที่จะมากระทบ ห้า เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใดก็สำเร็จได้ดั่งใจ ปรารถนาโดยสมบูรณ์ เหมือนดั่งที่ลูกนิมิต ที่สาธุชนทั้งหลาย ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อชี้เขตพัทธสีมา เพื่อให้พระสงฆ์สามารถทำสังฆกรรมในโบสถ์ได้โดยสมบูรณ์ หก แก้กรรมให้กับผู้ที่คิดสิ่งใด วางแผนอะไรไม่ได้เป็นไปตามที่คิด มีจิตใจอ่อนไหว หาจุดยืนในตัวเองไม่ได้ โลเล ท้อแท้ ไม่ตั้งมั่น ทำอะไรสำเร็จช้า มีอุปสรรค ประกอบการค้าไม่เจริญก้าวหน้า เจ็ด การสร้างถนนก็เหมือนการสร้างทางขึ้นสวรรค์ แปด พบทางแก้ปัญหาทำให้ธุรกิจและการงานต่างๆเจริญรุ่งเรือง เก้า ไม่มีอุปสรรคเพราะมีหนทางแล้วก็เดินไปได้สะดวกคล่องตัว สิบ ชีวิตมั่งมีสีสุข ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจ เดินทางไปที่ไหนก็เจอแต่คนดีมีน้ำใจ คอยให้การช่วยเหลือ ฐานะมั่นคงมากด้วยเงินทองทรัพย์สิน ดังนั้นนะคะ อ้อจึงอยากเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนาทุกท่าน ร่วมสร้างบารมีนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ผู้ที่มีส่วนร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ทุกๆท่าน ได้รับผลแห่งความสุขกาย สุขใจ ความสำเร็จ สมปรารถนา ตามที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ดีแล้ว ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุกับทุกๆท่านด้วยค่ะ